ซึ่งการที่เราเนี่ยมีในเรื่องของเป้าหมายชัดเจนคุณจะสามารถที่จะย้อนกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วจัดการให้มันไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยได้แบบแม่นยำและใกล้เคียงเพิ่มมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขคลิปนี้นะฮะอยากพาทุกคนชวนคุยประเด็นเรื่องของวางแผนการใช้เงินครับซึ่งแน่นอนนะครับหลายๆคนเนี่ยที่ได้ยินประโยคนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้เงินเป็นอยู่แล้วเงินเดือนออกมาฉันก็จ่ายนี่จ่ายนั่นหมดเลยอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เราใช้เงินเป็นแต่ว่าเราวางแผนจัดการไม่ดีวางแผนจัดการไม่เป็นเนี่ยมันเป็นต้นเหตุสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมาวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยอยากพาทุกคนชวนคุยในประเด็นเรื่องนี้กันนะครับกับสี่ step ที่เราเนี่ยจะวางแผนจัดการการใช้เงินของเราเพื่อไม่ให้เราเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมาซึ่งประเด็นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเกิดจากที่ผมสร้างลิงก์เอาไว้ว่าหากใครอยากให้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินก็ส่งข้อมูลเข้ามาซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีคนตอบข้อมูลเข้ามานะครับส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยเกือบเกือบสองร้อยห้าสิบเคสแล้วนะครับก็หากใครยังสนใจยังสามารถส่งได้อยู่นะครับก็กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยส่วนผมเองก็พยายามเร่ง speed นะฮะในการทำเคสแล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยกลับไปให้นะครับแต่ว่าเร็วๆนี้ผมอาจจะมีโปรเจกต์ก็คืออาจจะรับต่อเดือนเนี่ยห้าคนสิบคนเพื่อให้เราเนี่ยนะครับเอาเคสมาพูดคุยกันผ่านซูมผ่าน Meet นะครับถ้าใครสนใจแล้วอยากให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเฮ้ยอยากให้พูดคุยกันอ่าได้เคสไปแล้วอยากให้มา discuss กันว่าเฮ้ยเคสควรจะต้องเป็นยังไงควรจะต้องปรับปรุงมาปรึกษามาพูดคุยกันก็หากใครนะฮะอยากให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมานะครับก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงเนาะว่าอยากพูดคุยอยากปรึกษาร่วมกันนะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับว่าทำไมเราจำเป็นที่จะต้องวางแผนการใช้เงินแล้วการใช้เงินของเราเนี่ยมันเป็นปัญหายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในประเด็นนี้พร้อมๆกันครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการจัดการการเงินการวางแผนการเงินการจัดการค่าใช้จ่ายเนี่ยผมเชื่อว่าสองประเด็นหลักๆที่หลายๆคนเนี่ยมักจะนึกถึงกันก็คือเรื่องของการเก็บเงินนะฮะกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยเราควรจะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆหากเกิดปัญหาเรื่องของการเงินเกิดมีค่าใช้จ่ายต่างๆค่าใช้จ่ายผิดแปลกเข้ามาเนี่ยเราจะได้มีเงินเนี่ยไปใช้จ่ายและไม่เกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมากับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะนะฮะก็คือเราไม่ควรซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยซื้อของที่มันมีราคาแพงมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยนะฮะมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่ามันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าอพอเราเนี่ยมีความเข้าใจแบบนั้นมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับกลัวที่จะวางแผนการเงินเพราะเราไม่อยากลดคุณภาพชีวิตตัวเองลงไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยสร้างลิงก์เอาไว้ว่าหากใครอยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินก็กรอกข้อมูลเข้ามามันจะมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมให้หลายๆคนเนี่ยนะครับกรอกเข้ามาเนาะนะฮะก็คือเรื่องของเป้าหมายการเงินนะครับปรากฏว่าผมไปรีวิวมานะครับเรื่องของเป้าหมายเนี่ยมีตั้งแต่เป้าหมายระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปีเป้าหมายระยะกลาง สามถึงห้า ปีเป้าหมายระยะยาวนะฮะห้าปีขึ้นไปรวมถึงเป้าหมายในวัยเกษียณนะครับปรากฏว่าผมไปรีวิวมาเนี่ยนะครับหลายๆเคสนะครับกลับกลายเป็นถ้าเปรียบเทียบนะในเรื่องของเป้าหมายนะฮะอยากได้บ้านอยากได้รถนะครับเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายรวมถึงรายได้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายๆเคสเนี่ย มีความเป็นไปได้ให้เขาเนี่ยไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างยากแต่ว่าสิ่งที่ผมกลับตกผลึกได้นะครับกับประเด็นนี้คืออะไรรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยความอยากความต้องการของเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นต้นเหตุเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคือเรามีเป้าหมายในการใช้เงินเนี่ยไม่ชัดเจนทีนี้ผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าสมมตินะคุณมีเป้าหมายระยะสั้นคือคุณอยากซื้อรถหนึ่งคันนะในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกซึ่งหากคุณเนี่ยนะฮะจะเก็บเงินดาวเพื่อซื้อรถหนึ่งคันตรงนี้นะครับคุณจะต้องเก็บเงินดาวเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับอ่ะทีนี้เราลองไล่มาดูเป้าหมายถัดไปนะครับคืออ่ะถ้าสมมติอ่าเป้าหมาย สามถึงห้า ปีเนี่ยนะครับคุณอยากเรียนต่ออ่าแล้วคุณจะต้องเก็บเงินอ่าต่อเดือนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับทีนี้การที่เราเนี่ยมองเห็นเป้าหมายแล้วว่าเฮ้ยเป้าหมายระยะสั้นเราอยากซื้อรถเป้าหมายระยะกลางเราอยากเรียนต่อนะครับทีนี้เราก็จะสามารถอ่ามาพิจารณาได้แล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราอยากไปถึงทั้งสองเป้าหมายเลยเราเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไหวไหมนะครับแต่ว่าถ้าเรามาพิจารณาแล้วเราสามารถเก็บได้แค่ ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้คุณก็ลองไปไล่ดูว่าเฮ้ยถ้าสมมุติคุณยังไม่ซื้อรถคุณยังสามารถเดินทางด้วยรถสาธารณะได้หรือเปล่าถ้าแบบนั้นทำได้นะครับคุณก็ไปโฟกัสที่เป้าหมายหลักก็คืออ่าเป้าหมายของการเรียนต่อก่อนนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยไกลออกไปจากที่ทำงานเยอะมากๆเลยเดินทางก็ลำบากเดินทาง สองถึงสาม ชั่วโมงมันกินเวลาชีวิตค่อนข้างเยอะตรงนี้คุณก็สามารถพิจารณาได้ว่าเฮ้ยงั้นคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องทำเป้าหมายระยะสั้นก่อนก็คือซื้อรถก่อนเป้าหมายเรียนอาจจะกระเถิบออกไปนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่เรามีเป้าหมายเนี่ยคุณสามารถไปถึงได้ทุกๆเป้าหมายของคุณแหละนะครับแต่ว่าเมื่อเรามีเม็ดเงินจำกัดมีจำนวนเงินจำกัดเนี่ยการที่เรามีเป้าหมายเราจะได้เรียง priority หรือว่าจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายเนี่ยได้แบบชัดเจนและง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งหากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังงงๆกับเป้าหมายการเงินอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้นะครับคลิปนี้ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยชวนคุยนะฮะชวนมาดูกับสี่ step ว่าเราควรจะต้องวางแผนเรื่องของเป้าหมายยังไงสำหรับ step แรกเลยนะครับก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยจด list เป้าหมายในสิ่งที่ทุกๆคนอยากทำออกมานะครับสามารถเขียนได้ทั้งหมดเลยนะอ่ะอยากได้บ้านอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากได้รถอยากได้กระเป๋าใหม่อยากได้นาฬิกาใหม่นะครับเขียนออกมาทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อทำให้คุณเนี่ยมองเห็นว่าตอนนี้คุณ need อะไรบ้างคุณอยากได้อะไรบ้างนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูใน step ที่สอง step ถัดไปก็คือลองมาเขียนจัดลำดับความสำคัญว่าในแต่ละเป้าหมายเนี่ยเอ้ยอยากได้เมื่อไหร่อ่าแบ่งเป็นเป้าหมายระยะสั้นเป้าหมายระยะยาวและก็เรียงลำดับความสำคัญนะครับว่าเฮ้ยสำหรับเป้าหมายระยะสั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เรา list เอาไว้เนี่ยอันไหนสำคัญที่สุดนะครับอ่ะถ้าสมมุตินะเป้าหมายระยะสั้นคุณอยากได้นาฬิกาใหม่อยากได้กระเป๋าใหม่อ่ะอยากเรียนต่อถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญแล้วคือถ้าเรียนต่อมันรอได้อะนะครับตรงเนี้ยจริงๆแล้วคุณก็สามารถเลือกเป้าหมายอื่นเป็นเป้าหมายสำคัญก่อนก็ได้ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แค่ว่าคุณมองเห็นว่าอันไหนสำคัญมากกว่ากันนะครับแต่ว่าอ่ะถ้าอ่ะสมมติคุณบอกว่าการเรียนต่อสำคัญที่สุดนะครับดังนั้นกระเป๋าใบใหม่คุณยังสามารถซื้อได้ครับแต่ว่าคุณอาจจะยืดระยะเวลาออกไปไหม อ่าจากตอนแรกคุณตั้งใจว่าคุณจะซื้อภายในปีนี้หรือว่าปีหน้าคุณอาจจะยืดออกไปอีกสักสามปีค่อยซื้อไหมอ่ะค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของเป้าหมายการเงินตรงเนี้ยนะครับเพื่อทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพและให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงทุกๆเป้าหมายในการใช้เงินของคุณได้หลังจากที่เราเนี่ยจัดลำดับความสำคัญในแต่ละเป้าหมายเรียบร้อยแล้วว่าเป้าหมายระยะสั้นเราอยากทำอะไรบ้างเป้าหมายระยะยาวมีอะไรบ้างเป้าหมายระยะกลางเนี่ยนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วเนี่ยนะครับสำหรับ step ที่สาม step ถัดไปนะฮะก็คือแล้วเราจะทำยังไงดีให้เราเนี่ยไปถึงทุกเป้าหมายแบบที่เราตั้งใจเอาไว้เป้าหมายแบบที่เราอยากได้จริงๆนะครับอ่าซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ถ้าสมมติเป็นในเรื่องของตัวเงินหลายๆคนก็อาจจะมองออกไปว่าเฮ้ยแล้วฉันจะหาเงินเพิ่มยังไงทำอะไรเพิ่มดีนะครับแต่ว่าปีเนี้ยเป็นหนึ่งปีที่ผมเนี่ยวางเป้าหมายไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนจากการมองออกไปข้างนอกเป็นการมองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าตัวผมเองเนี่ยสามารถ manage จัดการอะไรได้บ้างและผมมีความสามารถอะไรได้บ้างนะฮะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะแล้วผมว่าน่าจะจัดการให้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือย้อนกลับมาดูพฤติกรรมดูการเงินของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับดูผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Lumpsum นะครับในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งผมเนี่ยได้เข้าไปทำไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเรียบร้อยแล้วกรอกข้อมูลเข้ามาในทุกๆเดือนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมมีรายรับอะไรบ้างนะครับอ่าเงินเดือนนะครับมีค่านายหน้านะครับมีค่าเช่ามีค่าต่างๆนานารวมถึงค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะครับค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่าแต่งตัวค่าใช้จ่ายต่างๆผมเป็นเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยนะครับความน่าสนใจคือเมื่อเราทำตรงนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะสามารถย้อนกลับมาพิจารณาตัวเองได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมตินะเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยสำคัญจริงๆแล้วเราอยากไปถึงจริงๆตามกำหนดระยะเวลาจริงๆเนี่ยนะครับมันมีตรงไหนที่เราสามารถยืดหยุ่นได้ไหมเพิ่มรายได้ตรงส่วนไหนได้บ้างไหมนะครับอ่าเรื่องของรายได้อื่นๆในเรื่องของค่าในหน้าในเรื่องของเงินเดือนตรงนี้เราสามารถปรับเพิ่มได้ไหมนะครับอ่ะถัดมาคือในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับถ้าสมมติผมมีเป้าหมายว่าเฮ้ยผมอยากเรียนต่อมากๆเลยนะครับผมมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของรถเนี่ยค่อนข้างเยอะตรงนี้ผมสามารถปรับลดได้ไหมนะครับซึ่งการที่เราเนี่ยมีในเรื่องของเป้าหมายชัดเจนคุณจะสามารถที่จะย้อนกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วจัดการให้มันไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยได้แบบแม่นยำและใกล้เคียงเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของการที่ไป recheck ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตัวเองแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เราเนี่ยไป manage จัดการแล้วแต่ว่ามันตึงแล้วนะฮะในเรื่องของค่าครองชีพที่แพงขึ้นก็ดีในเรื่องของรายได้ต่างๆเนี่ยก็อาจจะตึงขึ้นแล้วก็ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมองอีก step หนึ่งก็คือแล้วหลังจากนี้ตัวเรามีความสามารถอะไรเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับคือเราเนี่ยสามารถหาเงินต่อยอดยังไงได้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือย้อนกลับมามองที่ตัวเองนะครับที่ไม่ได้มองออกไปภายนอกว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำอะไรดีนะฮะก็คือเรามีความสามารถที่จะทำอะไรบ้างนะครับและในส่วน step สุดท้ายนะฮะ step ที่สามก็คือถ้าเราเนี่ยทำเป้าหมายเหล่านั้นแล้วทำสิ่งเหล่านั้นแล้วเราเนี่ยมีความเสี่ยงอะไร เราอาจจะมีโอกาสที่จะเจอปัญหาอะไร ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดจากว่าคุณ need อะไร คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้อ่าคุณอยากซื้ออะไรนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากหลังจากที่คุณซื้อมาแล้วอ่ะสมมตินะอ่าคุณอยากได้รถกับบ้านพร้อมกัน คือตอนซื้อเนี่ยเราอยากได้เรา manage แล้วว่าเราน่าจะซื้อได้นะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องมาประเมินความเสี่ยงว่า หลังจากที่คุณซื้อบ้านไปแล้ว คุณซื้อรถไปแล้ว คุณอาจจะต้องมีค่าซ่อมบำรุงนะอ่ะคุณอาจจะต้องมีค่าประกัน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความเสี่ยงในเรื่องของการเงิน ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทั้ง สี่ step เนาะที่หวังว่าคุณน่าจะไปปรับใช้นะครับไปวางแผนค่าใช้จ่ายวางแผนการเงินของคุณ เพื่อไม่ให้คุณเนี่ยนะครับเกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมา ลองตั้งเป้าหมายดูนะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเป้าหมายการเงินอะไรบ้างนะครับเพราะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้จ่ายของเราเนี่ยนะครับการซื้อของที่อยากได้นะครับการซื้อของที่เราต้องการเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงิน แต่ว่าการจัดลำดับความสำคัญ การเรียง priority ของคุณเนี่ยนะครับว่าอันไหนควรทำเมื่อเรามีเงินจำกัด เราควรทำอันไหนก่อนอันไหนสำคัญมากกว่า ตรงนี้ต่างหากน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยไม่เกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่า สี่ step ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยวางแผนในการตั้งเป้าหมายการเงิน เพื่อให้คุณเนี่ยไม่เกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ step ที่ หนึ่ง เลยคือคุณ list ทุก ๆ เป้าหมายที่คุณอยากได้นะครับอยากซื้อบ้านอยากซื้อกระเป๋า อยากซื้อรถ list ทุกเป้าหมายออกมานะครับในสิ่งที่คุณต้องการ และมาทำ step ที่ สอง ก็คือจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าเป้าหมายระยะสั้นคุณอยากได้อะไรบ้าง เป้าหมายระยะกลางอยากได้อะไร เป้าหมายระยะยาวอยากได้อะไรนะครับแล้วก็ลองไปดูในแต่ละเป้าหมายระยะสั้น สมมติมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับคุณควรจะต้องทำมันไหนก่อนนะครับเมื่อเรามีเงินจำกัดเราก็เลือกสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก่อนนะครับและ step ที่สามนะครับก็คือแล้วเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะครับก็วิธีที่ง่ายที่สุดคือย้อนกลับมา recheck ในเรื่องของตัวบัญชีรายรับรายจ่ายตัวเองนะครับถ้าเป้าหมายนั้นสำคัญจริง เราควรที่จะต้องมาดูว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้เนี่ยเราควรตัดอะไรได้บ้างนะครับรวมถึงคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องหารายได้เพิ่มนะครับนอกเหนือจากการที่เรามองออกไปว่าเฮ้ยเราทำอะไรดีเราทำอะไรดีนะฮะลองย้อนกลับมาดูว่าแล้วเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับและ step สุดท้ายก็คือหลังจากที่เราเนี่ยไปทำเป้าหมายตรงนั้นแล้ว เราสามารถไปถึงเป้าหมายไปฮิตเป้าตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาอะไรตามมายกตัวอย่างเช่นนะถ้าสมมตินะมีเป้าอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถคุณวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับคือมีเงินดาวน์มีเงินผ่อนเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันอาจจะตามมาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นทั้งหมด สี่ step ที่อยากฝากทุกคนเอาไว้แล้วกันนะครับโอเคนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะได้ไอเดียได้มุมมองเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้น ก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับคุณดูแล้วกันนะครับอ่าถ้ามีไอเดียตรงไหนเพิ่มเติมนะครับและอยากรู้เรื่องอะไรนะครับมีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้นะครับส่วนใครอยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินเราก็ยังเปิดรับอยู่นะ สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับอ๋อและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ